กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม65 นะครับ มาแล้วนะครับท้าวพันศักดิ์นะครับ ท้าวพันศักดิ์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลัก 3 ให้หลัก 9 หลัก 8 ลองให้หลัก 4 หลัก 5 หลัก 2 จับคู่นะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ 308 439 382 352 495 258 495 952 385 293 นะครับ 2 ตัวนะครับ 39 38 34 32 35 98 95 94 92 99 นะครับ เลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งนะครับให้หลัก 3 หลัก 9 วิ่งให้หลัก 3 หลัก 9 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 นะครับ 3 ตัวที่เด่นนะครับ 4 3 9 8 9 3 4 3 9 8 9 3 นะครับ วิ่งนะครับ 2 ตัวนะครับ เน้นนะครับให้หลัก 9 นะครับ ให้หลัก 9 นะครับ 98 93 98 93 นะครับ เน้นนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท้าวพันศักดิ์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 พฤษภาคม 65 นี้นะครับหมานๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ ข้อมูลล่างนะครับ ขวัญใจมหาชนนะครับแอดกิจนะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ 06 07 08 09 26 27 28 29 36 37 38 39 56 57 58 59 67 68 69 89 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 พฤษภาคม 65 นี้นะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ บนล่างนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 4 เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 4 เด่นนะครับ 36 37 36 37 ลองนะครับท่านผู้ชม 46 47 46 47 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ